เพื่อนอีกสองคนนำไปก่อนนี่นะครับศูนย์แปดแปดสาม
หลังจากที่เราไปกรีดยางกันเสร็จนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านพักนะครับเพื่อไปพักผ่อนนะครับ ตอนนี้หนาวมากเลยครับตอนนี้ นี่ครับ เราเพิ่งออกมาจากสวนยางนะครับ เพื่อนอีกสองคนนำไปก่อนแล้วนะครับ เราจะไปบ้านพักกันเพื่อกลับไป นอนเอาแรงสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับอ่าก็ต้องขอขอบคุณพ่อมากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้ด้านศึกษาเรื่องอ่าพันธุ์ยางต่างๆ วิธีการปลูกยางวิธีการปลูกยางนะครับ อ่า พ่อจะมีอะไรให้คำแนะนำอะไรไหมครับ
ก็ ขอขอบใจลูกๆมากที่มาร่ำเรียนวิชานี้ที่พ่อก็มีเวลาน้อยนิดเนาะพ่อก็ให้ความรู้เก็บความรู้ต่อลูกๆเนี่ยไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็อาจจะ อ่ายังไม่ชำนาญแต่ก็เรียนเรียนรู้ได้เร็วมาก เท่าที่สังเกตการ วิธีการติดตายางแล้วก็เรื่องความเป็นมาของพันยางเรื่องไอ้การติดตายางให้ได้ผลผลิตเพื่อ แก่เกษตรกรทั่วๆไปลูกๆก็ได้มาร่ำเรียนกัน ใช้เวลาน้อยนิด ก็ถือว่าจบคอร์สในการรับเรียนตอนนี้ก็ถือว่า ทุกคนก็ตั้งใจดีทุกคนนะครับ ก็ขอฝากด้วยแปลงเราก็อยู่ที่ อำเภอน้ำโสมครับอยู่ตามป้ายตัวนี้มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย พ่อก็ไม่มีอะไรมากก็คง บอกกล่าวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่านะครับ ถ้าใครสนใจพันยางดีๆนะครับ อยู่ที่เบญจวรรณพันยางนะครับอ่าเบอร์โทรก็นี่นะครับศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า หนึ่งนะครับอ่าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาในเบอร์นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ